แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้มาดูผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเสื่อกกครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศถ้าผมพูดถึงยอดขายเดือนละกว่า ห้าแสน บาทคุณผู้ชมจะเพิ่มความสนใจมากขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ฉันทนาครับเล่าถึงที่มาก่อนเลยฮะว่าเรามาเริ่มต้นทำเสื่อกกปกติเราปูนอนปูนั่งเล่นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงฮะ
ก็เดิมทีของอำเภอบ้านสร้างค่ะ เกิดภาวะน้ำท่วมทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ชาวบ้านทอเสื่อกันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะเอาไปเอาเสื่อผืน
ครับ
ไปขายที่ไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เคยคิดคิดว่าจะเอามาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยรวมกลุ่ม รวมกลุ่มกัน แล้วก็เหมือนจ้างวิทยากรนะคะ
ครับ
ให้มาสอนว่าไอเสื่อกกของเราที่แบบเป็นผืนธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นำมาแปรรูปอะไรได้บ้างอะค่ะ
อืม
ก็จ้างวิทยากรมาก็เหมือนเป็นกระเป๋าเล็กๆก่อนทีแรกก็เป็นเสื่อพับอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่คือดั้งเดิม
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ดั้งเดิมจะเป็น
นั่นก็จะเป็นม้วนค่ะเริ่มดั้งเดิมใช่อันนี้ก็
เป็นม้วนอ๋อ แปรรูปแล้วนะ
แปรรูปอ่านี้มันเป็นเสื่อพับ
อ่าเผาพับนี่คือเหมือนใส่แบบว่าวิทยาการมาหน่อยนึงละอ่า
มันใช่ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะพกพาได้ง่ายแล้วก็เป็นกระเป๋าพวกนี้ค่ะ
ครับ อ่าสวยงามมาก
อ่า
เนี่ยเป็นกระเป๋าคุณผู้ชมดูเป็นกระเป๋าที่ทำจากเสื่อกกครับปกติเราปูนั่งปูนอนกันอย่างเดียวนะจริงๆเราทำเสื่อเสื่อกกนี่มานานแค่ไหนแล้วฮะ
ปุณใช่ค่ะ ที่กลุ่มรวมกลุ่มกันมาได้ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำแบบเสื่อม้วน
ใช่ค่ะสมัยก่อนจะเป็นเสื่อม้วนอย่างเดียว
เสื่อม้วนอย่างเดียวก็ขายดีใช่ไหม
ก็มันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะค่ะมันก็ได้แค่ผืนละร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะมันขาย ขายได้แต่แต่ถ้าพูดกันตรงๆคือมันไม่ทำให้รวย
ขายได้อยู่แต่ ใช่
<laughs> ว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วทำมานี่คือปัญหาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะเราก็เลยพยายามที่จะเอ้ยมันต้องเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำมาเป็นยี่สิบปี
ใช่ค่ะ
นะฮะทำยังไงเดินเข้าไปหา
ค่ะ
หน่วยงานภาครัฐ
ใช่ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของสำนักงานจัดหางานนะคะของเราเนี่ยเดินทางไปหากลุ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะโดยการสนับสนุนให้รวมกลุ่มกันแล้วก็กู้เงินสำหรับกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านของเราค่ะเนื่องจากกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยของเรากู้มาได้สามรอบแล้วค่ะทีนี้จากฝีมือเท่าที่เห็นนะคะจากการที่เป็นกระเป๋าธรรมดานะคะก็จะมีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างมาก
ครับ อ่าอุ้ยมีลาย S
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ลาย
นะลายขอลาย
ลายลายขอค่ะลาย
พระราชทานค่ะ
ขออ่า
พระราชทานนะคะ ความเข้มแข็งของกลุ่มนะคะดูได้จากการสร้างงานสร้างอาชีพในหมู่บ้านอันดับแรกเลยก็คือสร้างงานให้กลุ่มเปราะบางเช่นคนตกงานว่างงานในชุมชนแล้วก็ผู้สูงอายุนอกจากนี้นะคะของกลุ่มเนี่ยของเราเนี่ยยังประสาน ผู้ต้องขังในเรือนจำนะคะ
อ่า
โดยที่ทางกลุ่มเนี่ยต้องไปสอนก่อนแล้วก็รับงานไปทำในเรือนจำอะค่ะทีนี้ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะคะไม่ใช่แค่ความภูมิใจของจังหวัดปราจีนนะคะ
ครับ
ของเราเนี่ยดังไกลไปถึงต่างประเทศซึ่งมียอดออเดอร์ค่อนข้างเยอะอะค่ะณปัจจุบันนี้นะคะ
ครับผม
ที่เราไปสนับสนุนกลุ่มอะค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่านอกจากขายได้เงินแล้วยังสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยเราไปจ้างเนี่ยเฉลี่ยสักเป็นกลุ่มไหนสักกี่คนฮะที่ทำให้เขาเกิดอาชีพขึ้นมา
ใช่ค่ะ ก็ในสมาชิกของกลุ่มเราก็ร้อยกว่าคนนะคะในหมู่บ้าน
ร้อยกว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ในชุมชน
ผู้สูงอายุด้วย
ก็มีค่ะ
ผู้สูงอายุเป็นผู้พิการด้วย
มีค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปเป็นในเรือนจำด้วย
ใช่ค่ะ
ในเรือนจำนี้จ้างเยอะไหม
ก็ทุกเดือนนะคะก็จะมีเป็นพวกกระเช้าพวกสอยงานช่วงปลายปีก็จะมีออเดอร์เข้าเยอะหน่อยอาจจะกำลังชุมชนกำลังเอ่อทำงานที่นอกชุมชนอ่ะจะไม่เพียงพอเราก็เข้าในเรือนจำ
ครับเห็นบอกว่าส่งไปขายต่างประเทศด้วย
มีค่ะใช่ค่ะ
โอ้ไปถึงประเทศไหนยังไงฮะ
ก็มีประเทศลาวแล้วก็ออสเตรเลียญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
โอ้เขาชอบส่วนใหญ่ต่างชาตินี่แต่ละชาติเขาชอบในลักษณะไหนยังไงฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าค่ะแล้วก็เป็นรองเท้า
อืม เป็นกระเป๋าเป็นรองเท้า
แต่วันนี้รองเท้าไม่ได้เอามาโชว์
อ๋อนี่นี่คุณผู้ชมมีเป็นหมวกเป็นอะไรด้วยนะเนี่ยเสื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอามาทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เราไปเอาไอเดียมาจากไหนอะว่ามันจะต้องเอามาทำเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็น รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตบางทีก็เดินไป ตามออกบูธเราก็ไปดู ของที่อื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเราก็มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะฮะท่านจัดหางานครับแบบนี้เนี่ยคือโหเรียกได้ว่าคนในพื้นที่นี่มีงานทำเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะด้วยความที่เป็นเอ่อเอกลักษณ์ของจังหวัดปราจีนนะคะได้ได้ จี ไอ ด้วยนะคะของเสือกกที่นี่ค่ะ
อ่า
มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของบางพวงโดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเอ่อถ้าเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนนะคะจะเป็นอาชีพเสริมแต่ณวันนี้ชาวบ้านบางพวงของปราจีนนะคะเป็นอาชีพประจำของเขาแล้ว
อ๋อแต่ก่อนอาชีพหลักในพื้นที่ทำอะไรฮะ
ค่ะ สร้างรายได้
ทำนาค่ะ
ทำนา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะทำนาไปพอเวลาว่างนี้มา
ก็มาทอเสื่อ
เสือ
อ่าแต่ตอนนี้
เป็นอาชีพหลักแล้วค่ะ
เป็นอาชีพหลักเอาแล้วนาล่ะ
ก็มี
มีบ้างนะยังทำอยู่
ค่ะควบคู่ค่ะ
ผมเนี่ยผมต้องแอบกระซิบถามดังๆให้พี่ฉันทนาเนี่ยย้ำกับคุณผู้ชมว่ารายได้ต่อเดือนภาพรวมที่มันกระจายรายได้ไปถึงคนในชุมชนด้วยเนี่ย
ค่ะ
รายได้แต่ละเดือนเดือนเท่าไหร่ฮะ
ในภาพรวมใช่ไหมคะ ของกลุ่มก็ประมาณห้าแสนค่ะ
ห้าแสนบาทคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านบอกว่าอืมน่าลองน่าทำนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ช่วงปลายปีก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่า ใกล้ปีใหม่จัดเช็ดเซตจัดกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกกล่อง
ของฝาก
ใช่ค่ะ
เป็นของขวัญ
ค่ะ
ได้อีกนะฮะคุณผู้ชมหลายท่านบอกโอ้โหสร้างรายได้ดีแบบนี้
ค่ะ
อืมอยากลองทำมาฝึกฝนมาฝึกวิชาวิทยายุทธกับคุณฉันทนาได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะที่กลุ่มเลยค่ะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงเลยค่ะที่ปราจีนเลยค่ะติดต่อได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สอง ศูนย์ สามค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อเข้าไปดูได้
ค่ะ เข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ค่ะเสื่อกกบ้านบางพวงแล้วก็ Shopee ออนไลน์ค่ะ
นะฮะมีที่อยู่ขึ้นให้หน้าจอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาวันนี้มีเวลาให้แนะนำแต่ละผลิตภัณฑ์นี่เป็นกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ เป็นกระเป๋า
อุ้ยเหมือนรูปทรงเหมือนแบรนด์เนมเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแบบนี้ปกติจำหน่ายใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบก็ไม่แพงนะ
ค่ะไม่แพงใช่ค่ะดูข้างใน
นี่
มีสายสะพายให้ด้วย
ใส่สะพายแบบนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่ใครที่ชอบแบบว่าแบรนด์เนมวันนี้อันนี้คือราคาปกติ
ราคาปกติค่ะ
นะฮะถ้าชม NBT มีคำตอบ
มีส่วนลดให้ค่ะ
มีส่วนลดให้ด้วย
บอกว่าโทรมาจากชมมาจากรายการ NBT นี่มีส่วนลดให้ค่ะ
ส่งให้ถึงบ้าน
อ่าส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะรอรับได้เลย
นะฮะเอานอกจากกระเป๋าที่มันดีไซน์เหมือนแบรนด์เนมแบบนี้นี่แบบนี้ก็คล้ายๆนะคล้ายๆนะได้นะ
อ่า อ่าสวย
นี่คุณผู้ชม
สวยดูดี
สวยงามแล้วก็คงทนแข็งแรงนะฮะเสื่อกกนี่ทนขนาดไหนฮะบอกคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ โอ้ใช้ไปจนลืมค่ะจนมีลูกไปหลาน
อ่ะนะฮะมีลูกมีหลานก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะผมสะพายไว้ก่อนใบนี้เท่าไหร่นะใบนี้เท่าไหร่
ยัง ค่ะ อ่าพรีเซนเตอร์ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชม เป็นบ้านเป็นรีสอร์ท
อันนี้เป็นกล่องทิชชู่ค่ะ
นี่เป็นกล่องทิชชู่นะฮะโดย
อันนี้ใบละร้อยค่ะ
ใบละร้อยเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ใบละร้อยนี่ราคาปกตินะฮะคุณผู้ชมถ้าบอกจาก
สวย ค่ะ
NBT มีคำตอบนี่เดี๋ยวพี่ฉันทนา
อ่าเดี๋ยวลดมิ
พิเศษให้
พิเศษให้ค่ะ
นะเอาเอานี้เสื่อเสื่อนี่
อ่า
โหบ้านผมนี่ใช้สิบปีก็ยังอยู่ฮะแบบนี้ก็น่าจะไม่ต่างกัน
งาม ค่ะ
นะจนกว่าจะหาย
ยิ่งใช้ยิ่งนิ่ม
อ่ายิ่งใช้ยิ่งนิ่มแบบนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะฮะ อ่ามีหมวกมีกระเป๋าหลากหลายรูปแบบแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นผมเชื่อเชื่ออย่างหนึ่งว่าวันนี้หลังจบรายการเนี่ยจะมีคุณผู้ชมที่ เฮ้ยพอเห็นแล้วมีแรงบันดาลใจอยากจะประกอบอาชีพนะฮะถ้าเขาอยากมาทำ ทอเสื่อกกแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยอยากฝากอะไรถึงเขาดีฮะจะต้องมีความพยายามหรือว่ามีความตั้งใจขนาดไหนยังไง
ก็ มีความตั้งใจก็อยากสนใจก็เข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะ
เรียนได้
เรียนได้ค่ะ
ทุกคนเรียนรู้ได้หมด
เรียนรู้ได้ค่ะ
ครับผม
จากเล็กๆก็ได้ค่ะจากการทอเริ่มต้นการทออะไรกันก่อนก็ได้
นะฮะ นะฮะไม่ยากจนเกินไป
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
นะฮะไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงวิชาค่ะ
ไม่ห่วงวิชานะหรือว่ามาเป็นเอาซอร์สมามาเหมือนเป็นลูกมือมาทำให้เราก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะใช่
ครับผมนะฮะอ้าวนี่แหละฮะคือของดีจากจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้